สวัสดีครับ มาวันนี้เราอยู่กันใน Forza Horizon ภาค ห้า เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Hypercar จากค่าย McLaren หน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ นับเป็น Hypercar รุ่นที่ สอง ของค่ายเขาแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับ McLaren P วัน นะครับ รถคันนี้จะเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง ณ งาน Paris Motor Show นะครับ แต่ว่าจะเริ่มผลิตจริงๆ คือปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบห้า นะ ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบห้า คันนะครับ เป็นรถ Plug-in Hybrid รุ่นแรกนะครับ ต้องใช้คำว่า Hypercar Plug-in Hybrid รุ่นแรกของค่ายเขาสินะครับ อืม เพราะว่าถ้าเกิดเป็น Hypercar รุ่นแรกจะเป็น McLaren เอฟ วัน นะครับที่ผลิตในช่วงปี เก้าสิบ นั่นแหละนะ รู้สึกว่าจะเป็น Hypercar รุ่นแรกของโลกด้วยมั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็พอเป็นรุ่นที่ สอง ของค่ายเขาจะเป็นตัว เอ็ม พี โฟร์ ทเวล ซี นะครับ เป็นซูเปอร์คาร์ของค่ายเขานะครับ แล้วก็พอเป็นโมเดลที่ สาม คือตัวนี้นะครับ เป็น Hypercar จากค่ายเขาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รถคันนี้จะจัดอยู่ในพิกัด Sport Car S Segment นะครับ body จะมีแค่ สอง ประตูคูเป้นะตอนเปิดตัวนะนะครับ แต่ว่าณล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่งาน Goodwood Festival of Speed นะครับเขาได้เปิดตัวเป็น พี วัน Spider เข้ามานะครับ เป็นตัวโฉม Special นะ ผลิตทั้งหมด ห้า คันนะครับ ราคาขายจะอยู่ที่ สองจุดสี่ ล้านยูโรนะครับ ถ้าเกิดเป็นดอลลาร์จะอยู่ที่ สองจุดห้าเจ็ด ล้านดอลลาร์ อิงเป็นเงินไทยจะเท่ากับ เก้าสิบสอง ล้านบาท ไม่รวมภาษีนำเข้านะ ถ้าเกิดจะเอาเข้าก็ต้องบวกไปอีก สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มีแค่ ห้า คันนะ รถคันนี้จะวาง layout เป็นวางกลาง วางหลังขับหลังนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่เห็นไหมเครื่องจะอยู่ตรงกลางนะครับ จะไม่ได้อยู่ข้างหลังนะ เขาเลยใช้ชื่อว่าวางกลาง วางหลังขับหลังนะครับ เป็นรถมอเตอร์ไฮบริดนะ มีมอเตอร์ด้วยนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็น สามพันแปดร้อย ซีซี วี แปด Twin Turbo นะครับ ถ้าเกิด ซี ซี ที่ถูกต้องจะอยู่ที่ สามเจ็ดเก้าเก้า ซี ซี นะครับ องศาเสียงของตัว V จะอยู่ที่ เก้าสิบ องศานะครับ รหัสเครื่องตัวนี้จะเป็น เอ็ม แปด สาม แปด ที คิว นะครับ เป็นเครื่องรหัสตัวเดียวกันกับ เอ็ม พี โฟร์ ทเวล ซี นะ แต่ว่า Material คือวัสดุทุกอย่างไม่เหมือนกันนะครับ แค่ใช้เหมือนแบบว่าเท่าไหร่ระบบกับขนาดเสื้อสูบกับขนาดลูกสูบเท่ากัน แต่ว่าวัสดุที่ทำขึ้นมาไม่เหมือนกันนะครับ เข้าใจกันก่อนนะ คันนี้ต้องทำมารองรับแรงม้าเยอะมากๆนะครับ แรงม้ารถคันนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบ แล้วก็torque อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบนะครับ ไม่รวมมอเตอร์นะ มอเตอร์รถคันนี้จะเป็นมอเตอร์ของ McLaren เองเลยนะครับ เขาผลิตเองเลยเป็น McLaren e-Motor นะครับ ใช้ทีมงานหลังบ้านของ McLaren พัฒนาขึ้นมาเลยเพื่อรถคันนี้เลยนะครับ แรงม้าของมอเตอร์จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า torque สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร เอามารวมกัน รถคันนี้แรงม้าอยู่ที่ เก้าร้อยสาม แรงม้า torque เก้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ เกียร์จะเป็น เจ็ด speed Dual Clutch นะครับศูนย์ถึงร้อยจะอยู่ที่ สองจุดแปด วิ ศูนย์ถึงสองร้อย อยู่ที่ หกจุดแปด วินะครับศูนย์ถึงสามร้อย อยู่ที่ สิบหกจุดห้า วินะครับ ระยะทาง หนึ่งจุดสี่ ไมล์หรือ สี่ร้อย เมตร อยู่ที่ เก้าจุดแปด วินะครับ ความเร็วเข้าเส้น สี่ร้อย เมตร คือ สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ top speed คันนี้จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ กล่องล็อกนะครับ กล่องตัดนะ เพราะว่าจริงๆ มันจะวิ่งได้แรงมากกว่านี้มากๆนะครับ แต่ว่าเขาล็อกความเร็วนะที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่รถคันนี้จะเป็น สี่จุดเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ จะวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าโดยที่ไม่ใช้เครื่องยนต์แบบเงียบๆอยู่ที่ สามสิบเอ็ด กิโลนะครับ รถคันนี้น้ำหนักไม่รวมของเหลวอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า กิโลนะครับ แต่ถ้าเกิดรวมแบบน้ำมันเครื่องน้ำหม้อน้ำน้ำมันเข้าไปจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเลยนะครับ เป็นไงภายใน Alcantara นะครับหรูๆหราๆบวกกับคาร์บอน คาร์บอนน่าจะเป็น dry carbon ด้วยนะ ไม่ใช่คาร์บอนดเงา น่าจะเป็นคาร์บอนด้านนะครับ <laughs> จะพูดอะไรผิดๆถูกๆเนาะ บอกเป็น bucket seat โคตรเท่เลยนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ เครื่องยนต์มันเท่มากๆนะครับ ดูดิ body เป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์ monocoque นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะใช่น่าจะใช่นะครับ เป็นแบบคาร์บอนทั้งคันเลยคุณดูดิ เห็นไหม คาร์บอนแบบโหดๆมหาโหดมาก ท่อออกตูดโคตรเท่ <laughs> พอแล้ว ไปได้แล้วเนาะ ออกมาแล้ว ข้างหลังเป็น Active Spoiler นะครับ เมื่อกี้ตอนที่เราอยู่ข้างในบ้านมันจะหุบอยู่ใช่ไหม ตอนนี้คือมันกระโดดขึ้นมาแล้วนะครับ น่าเสียดาย ผมมองว่าถ้าเกิดเป็นจริงๆ มันน่าจะแบบว่าพอถึงความเร็วที่กำหนดมันค่อยยกขึ้นมา แต่ว่าในเกมนี้มันทำให้เป็นยกขึ้นมาตลอดเวลาก็แอบไม่เท่อยู่นะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะ Redline รถคันนี้เริ่มต้นที่ แปดพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่ากล่องจะตัดที่เท่าไหร่มา กล่องตัดที่ เก้าพัน นะครับก็เมื่อกี้เราเกี่ยวพูดเกี่ยวกับเครื่องยนต์รถคันนี้ไปใช่ไหมรถคันนี้จะใช้เป็นรหัส เอ็ม แปด สาม แปด ที คิว ใช่ไหมครับ มันคือเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับ เอ็ม พี โฟร์ ทเวล ซี ที่เราบอกไปนั่นแหละนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะผลิตในครั้งแรกในปี สองพันสิบเอ็ด นะ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ในตัว เอ็ม พี โฟร์ ทเวล ซี จะใช้เป็นแค่ เอ็ม แปด สาม แปด ที เฉยๆนะครับ ในตัวนั้นแรงม้าอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสอง แรงม้านะครับ รถที่ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะมีเป็น เอ็ม พี โฟร์ ทเวล ซี ใช่ไหม เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี นะครับ แล้วก็ หกห้าศูนย์ เอส แล้วก็พวก หกเจ็ดห้า แอล ที อะไรพวกนั้นน่ะนะครับ พวกตัวโฉมพิเศษตัวล่างๆอ่ะนะครับ ตัวเริ่มต้นสิอย่าใช้คำว่าตัวล่างๆนะ <laughs> อืม นั่นแหละ ส่วนแรงม้าที่แรงที่สุดของเครื่องยนต์ตัวนี้จะอยู่ในตัว เอ็ม เอส โอ หกแปดแปด เอช เอส นะครับ มันคือตัว หกห้าศูนย์ เอส นั่นแหละ รุ่นอัปเกรดแบบมหาโหดอะนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบแปด แรงม้าเลยนะครับ หกร้อยแปดสิบแปด พี เอส สินะครับ ถ้าเกิดอิงเป็นแรงม้าแบบ horsepower จะอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้านะครับ เพราะว่าตัวเลขของ McLaren เรารู้ไว้เลยนะครับ อย่างบางทีเราไปเจอแบบรถคันนี้ ห้าสี่ศูนย์ เอส ห้าเจ็ดศูนย์ เอส นะ อ่า มันคือแรงม้าที่เป็นหน่วย พี เอส นะครับ ส่วนถ้าเราคิดกันแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ Hypercar ที่เป็นแบบว่าเครื่องมอเตอร์ไฟฟ้า Plug-in Hybrid ใช่ไหมจะมีทั้งหมด สาม ค่ายใช่ไหมครับในช่วงปี สองพัน นะนับแค่ช่วงปี สองพันสิบ นะครับ สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า จะมีทั้งหมด สาม ค่ายใช่ไหมจริงๆมี สี่ ค่ายนั่นแหละนะครับนั่นก็คืออีกค่ายนึงคือ จากัวตัว ซี เอ็กซ์ เจ็ดสิบห้า ที่ในช่องผมทำไปแล้วนะครับแต่ว่าเขามีปัญหาทางการเงินภายในนิดนึงนะครับรถคันนั้นเลยไม่ได้คลอดออกมานะครับ <laughs> ก็น่าเสียดายไม่งั้นน่าจะเป็นแบบว่าสี่ Hypercar นะครับไม่ใช่สาม Hypercar ส่วน สาม ที่เราว่ามานั่นก็มีตัว LaFerrari ใช่ไหมที่ผลิตแบบว่าแทบจะพร้อมกันเลยนะครับใช้คำว่าแทบจะพร้อมกันเลย มี LaFerrari แล้วก็ตัว Porsche เก้าหนึ่งแปด Spider ใช่ไหมครับแล้วก็มีของเราอันนี้เป็น พี วัน ใช่ไหมหลายๆคนอาจจะสงสัยหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมสงสัยนะครับว่า คันไหนมันเปิดตัวก่อนแล้วมันผลิตก่อนวะนะครับเหมือนแบบว่าใครเป็นคนแนวคิดริเริ่มมาว่าไอ้ Hypercar เครื่องแรงๆมอเตอร์ไฟฟ้าโหดๆเนี่ยนะครับผมก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับรถคันแรกที่เปิดตัวเป็นคอนเซปต์นะจะเป็นตัว เก้าหนึ่งแปด Spider ของ Porsche นะครับ ในงาน แปดสิบ ปี Geneva Motor Show นะครับณปี สองพันสิบ นะ แต่ Porsche จะผลิตจริงๆคือปี สองพันสิบสาม นะครับจะขายหมดในปี สองพันสิบสี่ นะ และก็จะปิดรายการผลิตในปี สองพันสิบห้า นะครับทั้งหมด เก้าร้อยสิบแปด คันนะครับส่วนรุ่นที่สองจะเป็นตัว LaFerrari นะครับ LaFerrari จะเปิดตัวในปี สองพันสิบเอ็ด ณ งานที่ไหนผมไม่รู้นะครับรู้สึกว่าจะเปิดในแบบว่าของเขาเรียกอะไร museum ของ Ferrari เองนะครับในปี สองพันสิบเอ็ด นะแล้วก็เริ่มผลิตจริงๆคือปี สองพันสิบสาม นะครับ จนถึงปี สองพันสิบแปด เลย หลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ้ย มันผลิตนานจังล่ะ ต้องบอกไว้ก่อนว่า Ferrari มันมีโฉมตัว Aperta ด้วยนะครับ ที่แบบว่าเปิดหลังคา ถ้าเกิดนับแค่ LaFerrari จริงๆอ่ะ จะผลิตช่วงปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบหก นะครับ ทั้งหมด ห้าร้อย คันนะ แล้วมันจะมีตัวโฉมพิเศษคือโฉมเปิดหลังคาที่แบบฉลอง Ferrari ครบรอบกี่ปีผมจำไม่ได้นะ เพราะว่าไม่ใช่fanboy Ferrari อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นตัว Aperta ผลิตในปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันสิบแปด ทั้งหมด สองร้อยสิบ คันนะครับ ส่วนของเรา McLaren จะเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง เห็นไหมช้ากว่าคนอื่นเขานะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่ามันพัฒนามายาวนานมากแล้วแหละ ไม่ใช่แบบว่าเปิดตัวปุ๊บมันจะผลิตเสร็จเลยนึกออกไหม มันต้องมีคอนเซปต์มานู่นนี่นั่นหลายปีอยู่ แต่ไม่รู้ว่าใครเริ่มก่อนนะครับ เรานับแค่รถที่เปิดตัวก่อนเข้าใจกันตามนี้นะ ส่วน McLaren นะครับ เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบสาม นะครับ แล้วก็เอ้ยเออโทษที ฝนมันตกถนนลื่นนะครับ มาเข้าเรื่องต่อ <laughs> เปิดตัวในเดือนตุลานะครับ October นะ และแม่งวางขายแบบว่าทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบห้า คันนะ ขายหมดในเดือนพฤศจิกาเว้ย <laughs> แค่เดือนเดียวอ่ะ รถ สามร้อยเจ็ดสิบห้า คัน hypercar ระดับแบบเกือบร้อยล้านแม่งขายหมดอ่ะ สุดยอดมากนะครับ ผมมองว่าแม่งสุดยอดมาก แต่พูดยากว่ะ เพราะว่า Ferrari อ่ะ เขาไอ้นี่เว้ย เขาเลือกคนซื้อนึกออกไหม คนที่จะซื้อ LaFerrari ได้ต้องแบบว่าครอบครอง Ferrari ไว้แบบว่า ห้า คัน สิบ คัน นู่นนี่นั่น อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ที่แบบหาอ่านข้อมูลมาคือแม่งแบบว่าเรื่องเยอะอะใช้คำนั้นดีกว่านะครับ มันเลยแบบว่าขายไม่ได้หมดง่ายๆนึกออกไหม ไม่เหมือนกับ McLaren มั้งที่แบบว่าแค่กระเป๋าหนักก็ซื้อได้น่าจะน่าจะนะแต่ว่า McLaren P วัน จี ที อาร์ ตัวที่เท่ที่สุดคือผมโคตรชอบเลยเว้ย ตัวนั้นอะ มันต้องไอ้นี่เว้ยต้องมี พี วัน อยู่แล้วเว้ยเขาถึงจะขาย จี ที อาร์ ให้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ผิดถูกขออภัยนะครับ เนี่ยสุดยอดปะล่ะส่วน Porsche ไม่นับนะครับเพราะว่าเขาผลิตมาตั้งเก้าร้อยสิบแปดคันนะ เยอะกว่าคันนี้เกือบสามเท่าเลยนะครับมาแต่งรถกันดีกว่า ปี สองพันสิบสาม McLaren P วัน นะครับเนี่ย โคตรเท่เมื่อกี้มันเห็นสปอยเลอร์หลังกระดกขึ้นมานะครับ ใส่เป็นลิ้นหน้าได้อย่างเดียวเลยนะครับใส่ไหมใส่ไปก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> สปอยเลอร์หลังถ้าใส่ล่ะ <laughs> ทุเรศจัดอะดูดีแบบเออ ไม่เอาของเดิม เครื่องยนต์อย่างนี้เห็นไหมครับเป็นเก้าร้อยสามแรงม้า torque เก้าร้อยหนึ่งนิวตันเมตรน้ำหนัก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลนะครับรถหน้าหนัก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะความจุกระบอกสูบ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ซีซีนะครับเป็นรถขับหลังนะเห็นไหมวางกลางวางหลังขับหลังนะครับ แปลงเป็นขับสี่ได้แต่ไม่แปลงแล้วกันเราชอบให้ชีวิตมันยุ่งยาก รถคันนี้วางเครื่องไม่ได้นะ ช่วงล่างก่อนช่วงล่างก่อนเราขอจัด fitment รถก่อนใช่ไหม เดิมๆเป็นโช้ค Race อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปแต่งมันก็ได้นะ เท่จริงโคตรชอบเลย roll bar ใส่แล้วเห็นข้างในไม่ใส่เหมือนเดิมนะครับ ลดน้ำหนักไปนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโล เกียร์เป็นเจ็ด speed dual clutch นะ แต่ทำไมพอใส่แล้วเลี้ยวมันลดวะ ใส่เนื้อ top speed เพิ่มด้วยดูดิใส่หก speed แปด speed หก speed ไปแล้วกัน <laughs> เราเน้นแรงเราไม่เน้น original นะครับ เสียงท่อฟังไม่ได้นะครับแม่งแทบจะแต่งอะไรไม่ได้เลยเว้ยเนี่ย อันนี้เสียงท่อเดิมๆนะ มันก็ต้องเดิมอยู่แล้วว่ามีท่อเดียวมันจะบ้าเปล่า ขยายได้จาก สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี เป็น สี่พัน ซีซี นะครับขยายความจุกระบอกสูบขึ้นมาแล้วก็ขยายเทอร์โบได้นะครับ Sport Twin Turbo แล้วก็ Race Twin Turbo นะครับแล้วก็ Race with Anti Lag นะครับเนี่ย รัวเป็นปืนกลนะครับ <laughs> ไม่ใส่ นี่ใส่เป็นยาง slick ไปนะครับขยายซุ้มล้อด้วย ให้ fitment มันเป๊ะๆหน่อยเห็นไหม รถหน้ายางสองสี่ห้านะ ขอบสิบเก้านะครับ ข้างหลังนั้นจะขอบยี่สิบนะฮะเดาถูกเว้ยสามหนึ่งห้าขอบยี่สิบนะครับ ข้างหน้าเราใส่เป็นยี่สิบไปไหม ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเอ็ดบางไปเราแบบ ข้างหลังเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับไอ้นี่เป็นไงเท่ไหมโคตรเท่ พูดอยู่คนเดียวนั่นแหละ แม็กเดิมๆแม่งเท่มากเว้ย นี่นี่นี่เราใส่นี้ไม่มีใครเขาใส่กันหรอกแต่เราใส่ไอ้ยี่แม็กรถแข่งดีปะเป็นไงวะ <laughs> ใส่ โอ แซด ที่เป็น center lock แล้วกันนะครับ นี่ไงเท่ไหมให้รู้หน่อยว่าเอ้ยรถแม็กแต่งนะครับจริงๆแม็กเดิมมันก็โคตรดีเยอะแล้ว <laughs> เราแต่งอะไรไปบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้นะน่าจะครบแล้วแหละเนาะจากเดิมๆเก้าร้อยสามแรงม้าเป็น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าจาก torque เก้าร้อยหนึ่งนิวตันเมตรเป็น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ จากน้ำหนัก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเป็น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลหน้าหนัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม ขยายความจุขึ้นมาจาก สามพันแปดร้อย ซีซี เป็น สี่พัน ซีซี นะครับก็ไปไปติวกันหน่อยว่ามันทำสีอะไรได้บ้างจะพูดอะไร เดิมๆเป็นสีส้มตัดกับคาร์บอนนะครับมีสองสีนะเลือกเป็นสีเหลืองได้ขอเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ จริงๆผมชอบสีส้มมากเลยผมว่าสีส้มมันเท่มาก แต่เราจะไปสีเหลืองนะครับ ฝากระโปรงคาร์บอนไหม เราไม่ได้ใส่ฝากระโปรงคาร์บอนมาหลายคลิปเนาะใส่ไปให้เขาหน่อยแล้วกัน ไอ้ขี้แม่โคตรเท่อะโคตรดุ หูข้างเป็นคาร์บอนอยู่แล้วนะครับสปอยเลอร์ไม่เอานะ ล้อดูดีๆมันไม่เท่หรอกเพราะว่าสีมันเป็นอย่างนี้นะครับเราจะใส่สีเข้าไปแล้วกัน กรุ๊ปหนึ่งนะครับ ก้าน ก้านคาร์บอนนะครับกรุ๊ปสองล่า เอ้ยอย่างนี้เท่เห็นปะมันมีตัวหนังสือแบบนี้ด้วยดูดิอ่ากรุ๊ปสองคาร์บอนไปนะครับ กรุ๊ปที่สามคือตรงไหนอ๋อตรงกลางนะครับ กลางสีเดิมสีแดงเท่อยู่แล้ว inner นี่ข้างในช่างมันไปเลยนะครับ <laughs> เอาล่ะเอาลิฟต์ล่ะ ขอบขอบขอขอบสวยๆหน่อยเพื่อนเอ้ยมีขอบเห็นไหม ขอบแดงแล้วกันนะครับให้มันเข้ากับตรงกลางเรา นี่ให้มันเข้ากับตรงนี้เห็นไหม แหมส่วนดิสเบรกนะครับดิสเบรกเราจะไปสีเหลืองเพราะว่ารถมันสีเหลืองยังไงล่ะ สีเหลืองเกมนี้แม่งไม่สวยเลยว่ะคุณดูดิ หรือจะเป็นแบบว่า Speedtail ไหม Speedtail จะเป็นสีเขียวอย่างนี้เว้ย ใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะ น้ำแดงแล้วกันนะ เอ๊ะแม่คุมโทนปะให้โคตรเท่โคตรดุ เท่จัดๆนะครับไป ออกมาข้างนอกแล้วฝนยังไม่หยุดตกอยู่วะ เมื่อกี้เราพูดถึงเครื่องยนต์เสร็จไปแล้วนะวันนี้เรามาเข้ากับ มอเตอร์ไฟฟ้าต่อนะครับ <laughs> ผมแม่งแบบว่าอยากรู้และอยากจะรู้เขาเรียกอะไรอยากจะรู้แบบลึกๆมากเลยแต่ว่าบางทีเราหาข้อมูลไม่ได้บางทีก็อ่านไม่ออกนะครับไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้น ก็ไปหาข้อมูลมาผมแอบงงไงว่าเอ้ยทำไมเขาผลิต hypercar มอเตอร์ไฟฟ้าใช่ไหม ทำไมต้องใช้มอเตอร์ของตัวเองด้วยวะอย่างเราไปดูอย่าง Koenigsegg ใช่ไหมยังใช้มอเตอร์ของ Yuasa เลยนะครับซึ่ง Yuasa ก็เป็นแบรนด์ของอังกฤษเหมือนกันนะครับผมก็เลยงงว่าแล้วทำไมเขาไม่ใช้วะ เราลืมคิดไปว่า McLaren เขามีทีม เอฟ วัน ใช่ไหมครับผมไม่รู้ว่าทีม McLaren เอฟ วัน น่ะใช้เป็นเครื่องของใครนะครับแต่ที่แน่ๆคือ เอฟ วัน ณ ปัจจุบันใช้เป็นเครื่อง Hybrid ไปแล้วใช่ไหมครับซึ่งผมก็ไปหาข้อมูลมาละเอียดอีกว่า รถ เอฟ วัน รุ่นแรกอ่ะแบบว่าปีแรกที่ใช้เป็น Hybrid อ่ะนะครับเป็นปีไหนนั่นคือปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะครับผมเลยมองว่าอ๋อเขา พัฒนามอเตอร์ไฟฟ้าของตัวเองเพื่อไปใช้ในทีมแข่งของ เอฟ วัน หรือเปล่านะนึกออกไหมเหมือนแบบว่าเป็นโน้ตฮาวนะครับหาข้อมูลแบบว่าทำสำหรับลงแข่งของรถตัวเองนะครับและอนาคตมาเขาก็ได้ใช้ด้วยเพราะว่ารู้สึกว่า McLaren Senna ก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยใช่ไหมส่วน Speedtail เป็นหรือเปล่าไม่รู้นะผมจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันข้อมูลละเอียดตอนเล่นรถพวกรุ่นนั้นแล้วกันนะครับเพราะว่าในเกมนี้มีหมดเลยนะพวก McLaren ไอ Senna กับ Speedtail นะครับ พูดผิดถูก <laughs> มันเหมือนกันเหมือนกับว่า Ferrari ก็เหมือนกันใช่ไหม Ferrari ก็มีทีมแข่ง เอฟ วัน นะครับ มอเตอร์ของ Ferrari ก็รู้สึกว่าจะผลิตเองหรือเปล่าไม่รู้นะ ส่วน Porsche นี่ผลิตเองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาต้องการความรู้เรื่องมอเตอร์ไฟฟ้าไปใช้พวกแบบว่าในตัว Panamera ไง ไม่รู้ว่าผลิต Panamera มาก่อนหรือเปล่าด้วยนะ ก็จะมีตัวไหนบ้างนะ Panamera ใช่ไหม Macan ป่ะ หรือเปล่าวะผมจำไม่ได้นะที่เป็นแบบว่า Hybrid ของ Porsche นะครับช่างมันแล้วกันเนาะ <laughs> ง่ายไหมโคตรง่ายนะครับจบแล้วสำหรับรถคันนี้ เนี่ยเห็นไหมสปอยเลอร์หลังมันเป็น active นะครับเอ้ยคุณดูดิมีโดรนบินเป็นมังกรด้วยเห็นเปล่า เข้ากับตรุษจีนมากๆ เฮ้ยดูนะ active ให้เราดูหน่อยดิเพื่อนนี่เห็นไหมเห็นไหมเวลาเราแตะเบรกปุ๊บข้างหลังมันจะแบบว่า กดลงมาเพื่อต้องการ downforce เลยนะครับเดี๋ยวกดให้ดูอีกรอบนึง เอ้พอขับเร็วๆปุ๊บมันแบบว่าเอา downforce ออกอ่ะกดแอร์ไหม Active Spoiler มันเท่จริงๆเลยนะถึงรูปทรงมันจะแปลกๆก็เถอะ <laughs> แต่ผมชอบทรง McLaren นะเว้ยผมว่ามันเท่ดีอ่ะมันดูแบบว่าโคตรล้ำนะครับ เขาผลิตรถรุ่นนี้มาเพื่อหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ เน้นให้มันรู่ลม ลมลอลิง เฮ้ยมันจะมาหมุนโชว์คนดูไม่ได้นะฮะ <laughs> มา ดูภายในกันนิดนึงแล้วกันนะครับ มีคนขอ Senna ผมมาก็เดี๋ยวจัดให้นะครับเดี๋ยวขอไปแบบว่าเราขอโยกไปค่ายอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมา McLaren อีกรอบหนึ่งต่อรอบหน้าแล้วกันเนาะ ส่วนคันต่อไปคลิปต่อไปนะครับเป็นรถที่ผมอยากทำขึ้นมาเองแหละนะครับเพราะว่าที่คนขอมาหมดแล้วนะครับ <laughs> อยากเห็นรุ่นไหนก็ขอกันเข้ามาใหม่ได้นะครับ รุ่นต่อไปจะเป็นรถญี่ปุ่นนะครับเป็นค่าย เจ ดี เอ็ม นะ
Horizon Arcade will begin soon.
ใบ้ให้ว่าเป็นรถค่ายมิตซูบิ
Why not say hello to the other drivers whilst you wait?
ชินะครับแต่จะเป็นรุ่นอะไร เดี๋ยว ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวรอชมเอา เฮี้ยนฝนมันตกแล้วกูดิฟไม่ได้เลย ใบ้ให้ว่าเป็นรถที่อยู่ในหนัง <laughs> เดี๋ยวรู้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาคือผมไม่ได้อยากรู้หรอกว่าในหนังมันแต่งเป็นอะไรนะครับมีช่องหลายๆช่องเขาทำไปแล้วเราอยากรู้แค่ว่ารถเดิมๆอ่ะมันมีอะไรบ้างวะเดี๋ยวเราจะมาเจาะสเปคลึกรถเดิมๆกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้ยังไม่ได้จูนนะจริงๆมันวิ่งได้มากกว่านี้แหละนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปจูนกันแล้วกันเราขอ test top speed ให้ดูแบบเห็นชัดแบบ redline กันหน่อยดิใช่ไหม เอ้ยจะดูเรือนไมล์ <laughs> ขอดูเรือนไมล์หน่อยก็ไม่ได้ สี่ร้อยกิโลเมตรนะครับ ตัว เอ็ม นี่น่าจะเป็นโหมดเกียร์ manual ป่ะใช่ไหมแบบว่าใช้มือกระดิกไอตัว paddle paddle shift อะ มันจะเล่นมุก paddle pop อย่างเดียวเลย ข้างขวานี่เป็น oil นะครับเป็น water แบตเตอรี่นะครับ อี วี เห็นไหม อี วี เต็มถังเลยน้ำมันก็เต็มถังนะครับแบตเตอรี่เต็มถัง สี่ร้อยยี่สิบเก้านะครับได้แค่นี้แหละ ไม่มี boost หรอปกติมันต้องมีแบบว่าวัด boost ขึ้นโชว์ว่าเฮ้ยรถคันนี้ไม่มีเทอร์โบไม่มีวะ
Four hundred meters.
สี่ร้อยยี่สิบเก้านะครับก็ประมาณนี้แหละมาเดี๋ยวเราไปจูนกันดีกว่านะครับ
Turn sharp left.
ขอตัดไปตอนจูนเสร็จเลยแล้วกันนะ อ่าไปจูนมาแล้วนะครับ แรงมากกว่าเดิมไม่มากหรอก <laughs> มันได้แค่นั้นแหละนะครับมันเป็นรถขับหลังใช่ไหมล่ะเราต้อง burn โชว์หน่อยบ้างใช่ไหมธรรมเนียมช่องเรา ไอ้มา burn burn โชว์เลย เบรกหน้าไม่อยู่แล้ว <laughs> รถขับหลังนะครับปิด traction control ด้วยมันก็จะไหลๆประมาณนี้แหละนะแล้วก็ไปเอา downforce ออกด้วยเพราะว่าเราต้องการ top speed ยังไงล่ะ ลองสังเกตพวงมาลัย McLaren เห็นไหมครับ พวงมาลัยของค่าย McLaren จะไม่เป็นแบบว่า multifunction นะ เพราะว่าเขามองว่าพวงมาลัยมีไว้แค่ขับขี่อย่างเดียวนะครับ ต้องการให้แบบว่าผู้ขับขี่เขาโฟกัสกับพวงมาลัยเนาะ
You have arrived at your destination.
แต่มันจะต่างกันกับ Ferrari เนาะใช่ไหม Ferrari จะแบบว่าปุ่ม multifunction ทุกอย่างอยู่ที่พวงมาลัยหมดเลย เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่อยากจะให้นิ้วของเราไปแตะที่อื่นนะครับ ต้องการให้คุมที่พวงมาลัย <laughs> คือต้องการให้โฟกัสเหมือนกันแต่ว่าว่ามองต่างกันเนาะใช่ไหมครับ สี่ร้อยสี่สิบสี่นะครับ ไม่ขึ้นแล้วไงเลขสวย สี่สี่สี่นะโคตรสวยอะซื้อหวยเลย <laughs> เอ้ยจริงๆไม่ต้องเบรกเลยเนี่ยเข้าได้เลยนะครับแต่ในข้างหน้านี่แบบยกคันเร่งหน่อยแล้วกันช่วยเขาไอ้ได้ไหมอ้าไหวนะเว้ยเหมือนกันเนาะ อ้าว <laughs> โชว์ Active Spoiler ไปทีนะครับก็ไปสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับครับบ๊ายบายถ้าชอบก็ฝากกดติดตามหน่อยนะ Subscribe Subscribe ไปแล้วครับสวัสดีครับ